วันนี้ก็จะมา สอน วิธีไม่ใช่สอนนะครับ แนะนำวิธี ซ่อมพัดลมเบื้องต้นนะครับ พัดลมเสียพัดลมไม่หมุนอย่าเพิ่งทิ้งนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สอนบอกวิธีซ่อมเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ซ่อมได้ อยู่บ้านก็ซ่อมได้นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อาการ เบื้องต้นของพัดลมนะครับ ให้เราเช็คนะครับ เราเสียบปลั๊กไปแล้วครับ เสียบปลั๊กไปแล้วเรา ให้เราเอามือจับตรงนี้นะครับ จับดูจับตรงนี้นะครับ แล้วเรากดเกียร์หนึ่งกดปุ๊บ ถ้ามันสั่นนะครับ สั่นนืดดัง มันสั่นน้ำดืด แต่ใบไม่หมุนนะครับ เรากดเกียร์หนึ่งสั่นสั่นดืดเราจับตรงนี้นะครับ สั่นแต่ใบไม่หมุนนะครับ อาการนี้คือ ขี้ฝุ่นนะครับ ฝุ่นเข้าไปติดตรงแกนนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ คือ ให้เราแกะออกนะครับ อันนี้เป็น ตัวนี้จะแกะง่ายนะครับ คือดึงตัวนี้นะครับ ดึงแล้วเราแกะฝาออก สมมติผมแกะออกแล้วนะครับ แกะออกมาแล้ว แล้วเราจะเจอตัวนี้นะครับ ให้เราเช็ด คราบ ฝุ่นคราบอะไรที่เป็นสนิมตัวนี้ออกนะครับ เช็ดออก แล้วเราจะเห็นบูทนะครับ เป็นแกนบูท เป็นบูทนะครับ ให้เอาน้ำมันหยอดนะครับ น้ำมันอะไรก็ได้ ส่วนตัวนะผมใช้น้ำมัน เครื่องมอเตอร์ไซค์ครับ ที่ใช้แล้วหรือยังไม่ใช้แล้วก็ได้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ เอามาหยอดนะครับ คือเราจะ เทน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์แล้วเราก็จะมาหยอดตรงนี้นะครับ หยดตรงนี้นะครับ หยดลง หยดใส่ตรงนี้นะครับ หยดใส่แล้วเราก็จับ โยกหน่อยจับโยกขึ้นโยกลงครับ ไอ้ขึ้นแล้วก็หมุน ดู ถ้ามันไม่ฝืนไม่อะไรก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่ฝืนไม่อะไรก็พอเราหยอดเสร็จหยอดอะไรเสร็จ หยอดเราจับดูครับ ให้เราหงายอย่างนี้นะครับ จับ แล้วก็ เอาน้ำมันหยอดนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องมอไซค์หรือน้ำมันเครื่องอะไรก็ได้ครับ ที่มัน เนืดๆไม่แห้งง่ายนะครับ แล้วก็หยอดตัวนี้นะครับ หรือจะใช้ น้ำยากันสนิมก็ได้ครับ พวกโซแนกพวกอะไรเนี่ยครับ มาฉีดตัวนี้หรือหยดตรงนี้นะครับ หยดลงไปนะครับ มันก็จะใช้งานได้ปกตินะครับแล้วเราก็ลองเสียบปลั๊กดูประมาณนี้ครับ เสียบปลั๊ก แล้วมันก็จะหมุนนะครับ ปกติมันก็จะหมุน นะครับ มันก็จะหมุน นี่คืออาการแรกนะครับ คือ มันฝืดนะครับ มันฝืด อาการแรกคือมันฝืด สมมติ อาการที่สองนะครับ เมื่อเราหยดน้ำมันไปแล้ว ยังไม่หมุนนะครับเรา กดเกียร์หนึ่งปุ๊บยังอืดดังอืดแต่ยังไม่หมุนนะครับยังไม่หมุนไม่อะไรนะครับ ให้เรามาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า อะไรนะครับ C มันอะไรนะครับตัว C หรืออะไรตัว C มันนะครับตัวเก็บจุไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้าอะไรนี่แหละครับ ตัวนี้นะครับ จะเสียนะครับ คือมันตื้อเฉยๆแล้วมันไม่มีกำลังหมุนนะครับคือ เราหยดน้ำมันแล้วอะไรแล้วแกนหมุนสะดวกแล้วแกนหมุนไปสะดวกแล้ว แต่ ไม่หมุนนะครับคือหมุนช้าหมุนอืด ทั้งที่แกนมันหมุนได้ปกตินะครับ หมุนได้ปกติแบบนี้ เราเสียบปลั๊กแล้วยังเหมือนตัวนี้นะครับเสียนะครับตัวดำๆตัวนี้นะครับ ให้เราดูค่ามันครับมันจะมี 1.2 UF นะครับ 1.2 UF ให้เราใส่ไปครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ให้เราไปหาซื้อตาม ร้านช่างนะครับ สมมติว่าตัวนี้มัน 1.2 UF แล้วก็ใส่ไปเปลี่ยนตัวใหม่เป็น 1.5 UF ก็ได้นะครับแต่ห้ามเกิน 2 นะครับ คือ ให้ค่าเพิ่มขึ้นไปนิดนึงครับเพื่อให้มันแรงกว่าเดิมนะครับ พอเราเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้ว มันก็จะกลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเป็นอาการที่3นะครับ เป็นอาการที่3อาการที่3คือ เราเสียบปลั๊กดูแล้วนะครับ เราเสียบปลั๊กปั๊บ เสียบปลั๊กไปแล้วแล้วเราเอามือจับตรงนี้ นี่คืออาการที่3นะครับ เรากดลงเกียร์หนึ่งปุ๊บ ไม่สั่นไม่อะไรคือเงียบเลยนะครับเสียบปลั๊กเสียบอะไรแล้วกด ไม่สั่นไม่อะไรคือ เฉยๆนะครับไม่สั่นไม่อะไรคือเงียบเลยนะครับ เงียบไปเลย ในเมื่อมันเงียบไปเลยนะครับเงียบไปเลยแล้วก็ มาดู คือเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กไปแล้วเอามือจับข้างหลังที่เป็นพลาสติกนะครับปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับปกติมันอยู่อย่างนี้นะครับ คือเราเสียบปลั๊กไปแล้วเราจับตัวนี้เรากดเกียร์หนึ่ง ไม่สั่นไม่อะไรคือเงียบไปเลยนะครับมันจะมี ฟิวส์อยู่ข้างในนะครับ ลองซูมดูครับมันจะมีฟิวส์อยู่ข้างใน ตรงนี้นะครับ มันจะมีฟิวส์อยู่ข้างในนะครับฟิวส์อยู่ข้างในตรงนี้ มันจะเป็นฟิวส์สองขานะครับ จะเป็นฟิวส์สองขา บางรุ่นบางยี่ห้อ บางรุ่นจะเป็นสีดำนะครับบางรุ่นจะเป็นสีขาวนะครับเป็นตัวเล็กๆครับตัวเล็กๆสองขาครับ อยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างใน ถ้าเราเห็นเราแกะมันได้นะครับอยู่ข้างในนะครับให้เราค่อยๆมันจะเป็นฟิวส์ลักษณะ ลักษณะประมาณนี้ครับ มันจะเป็นฟิวส์ตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นฟิวส์ตัว แบบนี้นะครับ มันจะเป็นฟิวส์ตัวเล็กๆนะครับแล้วมันจะมีขาสองขาครับ จะมีขาสองขาลักษณะนี้นะครับ แต่มันตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเท่าหัวไม้ขีดนี่แหละครับ มันจะเป็นฟิวส์บางยี่ห้อจะเป็นสีดำบางยี่ห้อก็เป็นสีขาวนะครับ เป็นฟิวส์ความร้อนนะครับ ฟิวส์ตัดนะครับ ถ้ามันร้อนจัดอะไรมากมันจะตัดครับ มันจะเป็นสองขานี่ครับ คือเราเสียบปลั๊กไปแล้ว ไม่ติด ไม่มีการสั่นสะเทือนเราเสียบปลั๊กไปแล้ว เรากด ไม่สั่นไม่อะไรคือเงียบสนิทไปเลยนะครับ เงียบไปเลย ให้เรามาดูฟิวส์ตัวนี้ครับ มันอยู่ ข้างในนะครับ เป็นฟิวส์อยู่ข้างในอยู่ตรงตัวนี้นะครับ เป็นฟิวส์ตัวเล็กๆครับ แบบนี้ครับ บางรุ่นบางยี่ห้อจะเป็นสีดำบางรุ่นบางยี่ห้อจะเป็นสีขาวนะครับ ให้เราหมุนเลยครับ หมุนให้ขามันติดกันครับนี่ครับ เราจับหมุนหมุน ให้สองขานี่มันติดกันครับ จับหมุนให้สองขานี่มันติดกันเลยครับ ติดกัน ติดกัน เมื่อติดกันแล้วเราก็ลอง เสียบปลั๊กเปิดดูครับ มันก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะเป็นฟิวส์นะครับ คือ มันจะมีอาการ หลักๆอยู่เบื้องต้นคือ หลักๆอยู่คือเสียบปลั๊กไปแล้ว เรากดเกียร์หนึ่ง เครื่องมันสั่นดืดแต่ใบพัดไม่หมุน ใบพัดไม่หมุนคือ สั่นดืดคือเครื่องทำงาน แต่ใบไม่หมุนคือใบฝืดนะครับ ให้เอาน้ำมันหยอดตรงนี้นะครับ ใบมันฝืด มันฝืดมันอะไรก็ ให้เอาน้ำมันหยอดตรงนี้นะครับ สอง เมื่อเราหยอดน้ำมันไปแล้ว เราหยอดน้ำมันไปแล้ว แกนไม่ฝืดไม่อะไร ให้เรามาดูตัวนี้ครับ ให้ลองเปลี่ยนตัวนี้ครับ ให้ค่ามันแข็งขึ้นกว่าเดิมครับ ให้ค่ามันเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เมื่อเราเปลี่ยนไปแล้วยังไม่หมุน แล้วก็มาดูฟิวส์ตัวที่ผมบอกนี่แหละครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ ฟิวส์เป็นตัวดำๆบางรุ่นสีดำนะครับ บางรุ่นสีขาวนะครับ เป็นลักษณะ สีฟิวส์เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นขาสองขาของมันอย่างนี้นะครับ นี่เป็นตัวของมันขาให้เอาสองขานี่แตะกันครับ หมุนสองขานี่ให้มันแตะกันครับ คือการต่อตรงนะครับ ต่อตรง คือมันเป็นฟิวส์ความร้อนนะครับ ต่อตรง แล้วก็จะใช้ได้ปกตินะครับ คืออาการก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผม สวัสดีครับ